สวัสดีค่ะวันนี้เราจะเล่นโหนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่อะไรรู้ไหมคะสนามเด็กเล่นของหนูประจำเลย และตอนนี้นะคะมีค้างคาวเต็มเลยนะคะเดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูนะคะ ว่ามันจะสูงหรือไม่สูงเนี่ย เมื่อกี้นะคะเด็กโตเขาเอาวันนี้มา วางไว้ตรงนี้ หนูก็เลยอดปีนหนูก็ไปลุยเลย โอ้ย ฮะ เรานะคะเมื่อกี้หนูตกเลย1 2 3ทำไงอ่ะป๊า นี่นะคะ หนูทำไม่ได้เนี่ย
หนูหมดแรงแล้วเนาะไม่เป็นไรวันหน้าค่อยทำใหม่เนาะหรือลองอีกทีไหม ลองอีกทีเนาะโอเค
ได้อีกทีนะคะอันนี้มันมีเยอะนะคะเดี๋ยวหนูจะ
ไม่
เล่นโชว์ให้ดู
มาอันนี้ละค่ะเร็ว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 
นะคะมันจะเล่นโชว์อันอื่นให้ดูด้วยนะคะ
ค่ะเร็วเร็วค่ะ
มันต้องเอาแต่ต้นก่อนสิป๊า ไม่ได้ นี่เลยค่ะ
เก่งมากๆเลย
เดี๋ยวเรา